เคล็ดลับมหัศจรรย์ของน้ำส้มสายชูที่ทำให้คนต้องทึ่ง 1. ผสมน้ำส้มสายชูกับโค้กแล้วฉีดพ่นลงบนกระจก กระจกจะใสวิ้ง 2. ผสมน้ำส้มสายชูกับน้ำยาล้างจาน ขจัดคราบไขมัน 3. ผสมน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา คืนความขาวให้ร่องกระเบื้อง 4. ผสมน้ำส้มสายชูกับยาสีฟัน ฉีดพ่นลงบนก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำจะกลับมาเงางามเหมือนใหม่ 5. กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในชักโครก เปิดฝาถังพักน้ำแล้วเติมเกลือ น้ำส้มสายชู เบกกิ้งโซดา และน้ำหอมปรับอากาศลงไป จะช่วยให้ชักโครกสะอาดและไม่มีกลิ่น 6. ขจัดคราบน้ำมันบนเตาแก๊ส เทน้ำยาล้างจานลงไป โรยเบกกิ้งโซดาให้ทั่ว จากนั้นเทน้ำส้มสายชูลงไปเพื่อช่วยละลาย ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที ใช้ผ้าเช็ดเบาๆ คราบสกปรกก็จะหายไปทันที 7. ทำความสะอาดขอบยางตู้เย็น ขอบยางตู้เย็นที่สกปรกมักจะสะสมเชื้อรา ในชามผสมยาสีฟัน น้ำส้มสายชู และน้ำยาล้างจานให้เข้ากัน ใช้ทิชชู่เปียกชุบส่วนผสมที่ได้ ใช้ท่อเช็ดไปมาตามขอบยาง คราบสกปรกก็จะหลุดออกอย่างง่ายดาย